ข่าวด่วนครับทุกคน แม่จินตหราอึ้งกับพลัง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังปล่อยคลิปเบื้องหลังไม่กี่ชั่วโมงครับทำเอายอดวิวพุ่งสูงปี๊ดคอมเมนต์รัวๆนะครับ หลังจากที่ช่องแม่จินตหราชาแนลครับทุกคนได้ปล่อยคลิปครับ เป็นคลิปเบื้องหลังที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถ่ายทำ MV ครับทุกคนซึ่งปล่อยเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะทุกคนเป็นคลิปสั้นจริงๆและทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยโดยแม่จินตหราเนี่ยโพสต์ว่าป้าด FC อุ๋งอิ๋งนะครับคืออึ้งกับกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมนะครับสามารถเข้าไปชมได้นะครับเป็นคลิป1นาที10วินาทีเท่านั้นเองนะครับทุกคนเนาะเมื่อกี้อุ้มอิมบอกว่าไม่ถึง1นาทีใช่ไหม1นาที10วินาทีนะครับสร้างผสมน้องฮักจินตหราพูนลาภ featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง Official เบื้องหลังนะทุกคนนี่แค่คลิปเบื้องหลังนะครับแม่จินยังอึ้งขนาดนี้เดี๋ยวเรามารอมาเชียร์มาดันกันครับทุกคนในอีก2วันที่จะถึงครับเป็นคิวของแม่จินตหราชาแนลแล้วนะทุกคนที่จะพุ่งขึ้นหนึ่งในมาแรงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้น่าติดตามมากๆนะครับใน MV เนี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าโอ้โหทุ่มทุนสร้างมากๆถ่ายทำตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้เลยแล้วก็ภาพบรรยากาศคือสวยงามมากๆนะครับปล่อยแล้วตอนนี้อ่ะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับเข้าไปชมกันเยอะๆเลยนะครับนะ ตอนนี้พี่จินตหราคือตอบเกือบทุกคอมเมนต์เลยใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะบางคนก็บอกว่ารอรอรออยากให้ปล่อยวันนี้เลยครับมวลคักเนื้อร้องดนตรีเสียงร้องลงตัวมากๆโอ้โหตอนนี้คือทางช่องแม่จินตหราค่อนข้างที่จะให้เกียรติแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆคือตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนนะทางช่องจินตหรา Channel Official นะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 3,800,000 คน เดี๋ยวอุ้มอิมกดติดตามไว้ก่อน <laughs> ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอ่ะแจ้งเตือนทั้งหมดนี้นะครับกดติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกสาวเดี๋ยวอิมก็จะเข้าไปคอมเมนต์กับทุกคนนะครับนะแล้วก็ไปช่วยกันแชร์ด้วย นะครับ แล้วก็ไปช่วยกันแชร์ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหภาพเบื้องหลังอุ๋งอิ๋งคือชัดมากเลยนะครับสำหรับอันนี้ นะครับแล้วก็โอ้โหในเบื้องหลังของการถ่ายทำ MV ซึ่งต้องบอกว่าน่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับเพลงสร้างผสมนองฮักนะครับซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งหมด2ชุดด้วยกันครับทุกคนนะแล้วก็เมื่อเช้านี้เนี่ยก็มีหมอลำสตอรี่อย่างพี่โอ๊ตนะครับได้มาชมน้องด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพจดังหมอลำสตอรี่บอกว่าโอ้โหท่อนที่อุ๋งอิ๋งร้องคือประทับใจมากๆพี่แบบแอบเต้นอยู่คนเดียวนะพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่บอกไว้แบบนี้นะครับทุกคนนะ นะครับก็มารอติดตามกันซึ่งเพลงนี้มาดูซิ ทุกคน พนันมาหน่อยซิว่าจะติดหนึ่งในมาแรงไหม พนันมาหน่อยครับถ้าไม่มีกระแสไหนมารบกวนเนาะ ต้องบอกว่ากระแสหลักๆของเพลงตอนนี้คือยังไม่มีช่องไหนที่หวือหวานะครับถ้ารีบปล่อยรีบเอาแสงคือ ปังแน่นอนสำหรับส่างบ่สมน้องฮักนะครับทุกคนซึ่งรวมตัวกันเอาไว้แบบ คือได้ดีมากๆอ่ะ พี่จินตลาแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้ไปฟัง master ที่เขา cover การทำ MV นะครับเนาะเพราะมากๆครับเพราะเพลงนี้ยังไงก็ดังแล้วเพลงของน้องแล้วท่อนของที่อุ๋งอิงร้องเนี่ย เป็นท่อนที่แบบว่า สะกดเนาะสะกดเป็นท่อนออกแนวแบบสารพันนิดนึงอ่ะ นะครับทั้งคำร้องทั้งทำนองเนี่ยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คือสุดมากๆนะครับแล้วก็ฉีก นะครับอ้ายเอิ้นลาน้ำตาสั่งใช่ไหม อ้ายเอิ้นลา น้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหลนะครับนะอ่ะก็เป็นท่อนที่ติดหูแล้วอ่ะนะตอนนี้นะครับแล้วตอนนี้คือในแอปพลิเคชันดังอย่าง TikTok ก็คือคนเนี่ยเริ่มเอาแผ่นเสียงเนาะที่แบบขนาดเป็นแค่แผ่นเสียงของน้องอุ๋งอิงนะ เป็นแผ่นเสียงน้องอุ๋งอิงที่ร้องสดนะคนก็ยังเอาไปเล่นขนาดนี้นะครับก็อยากให้พี่จินตลาเนาะปล่อยมาหน่อยนะครับ โอ้หรือว่าเขาจะปล่อยแบบเต็มเลยก็ไม่รู้นะแต่ว่าคือท่อนที่แบบร้องนิดๆเนี่ยยังไม่มีการปล่อยออกมาบนโลกโซเชียลเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า จะปังจะเปรี้ยงขนาดไหนนะครับสำหรับบทเพลงนี้ซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนาะ ก็นะครับรอติดตามรอเชียร์รอแชร์รอปั่นนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะเป็นคลิปเบื้องหลังคลิปล่าสุดเลยนะครับที่พี่จินตลาพูนลาภได้มีการปล่อยออกมานะครับ คือปกติที่แม่จินปล่อยออกมาก็จะเป็นแบบ master เพลงเก่าๆนะครับแต่พอปล่อยของน้องอิงคือวิวพุ่งมาก7 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับกับส่างบ่สมน้องฮักนะทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่น้องเนี่ยเต้นนะครับใน MV ก็คือตัวนี้เลย นะครับทุกคนก็เข้าไปดูไปเชียร์ไปชมกันนะครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับแม่จินตลาพูนลาภด้วยซึ่งโปรโมทหนักที่สุดแล้วนะอุ้มอิ่มคิดว่าแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยเห็นแม่จินโปรโมทใครมากขนาดนี้ นะครับ ก็มารอติดตามกันนะครับทุกคนนะ สำหรับส่างบ่สมน้องฮักนะครับน่าติดตามมากแล้วก็ คุณครูหมอนอิงนะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์เนาะอย่างที่อุ้มอิมอ่านข่าวไป ล่าสุด นะครับที่อุ้มอิมอ่านข่าวไปล่าสุดก็คือ ครูหมอนอิงออกมาโพสต์นะครับบอกว่าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอุ๋งอิงช่วยชีวิตไว้นะครับนี่คือ ข้อความของคุณครูหมอนอิงที่โพสต์เอาไว้นางเอก MV ส่างบ่สมน้องฮักนะครับแล้วก็ภาพที่ปล่อยออกมาคือสวยมากๆนะครูหมอนอิงคือนั่งอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะสวยงามมาก เหมาะมากกับการเป็นนางเอก MV เพลงนี้นะครับเนาะแล้วก็คือครูหมอนอิงเนี่ย มี เขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามี ครูหมอนอิงเขาเรียกว่ามีพื้นฐานในการแสดงนะครับตอนนี้อิงกำลังดูข่าว นะ ครูหมอนอิงเนี่ยมีพื้นฐาน ในการแสดงนะครับในการแสดงอยู่แล้วแล้วก็เป็นอย่างบุญนะครับทุกคนแสดงได้ดีมากแล้วก็ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆนะครับสำหรับครูหมอนอิงแล้วก็เพลงนี้เดี๋ยวเรามาติดต่อกันทุกคน ล่าสุดนะครับหลวงปู่สุขวิดีโอคอหาอุ๋งอิงนะ คือท่านวิดีโอคอลหาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับล่าสุดเลย เดี๋ยวอิมก็จะทำเป็นอีกหนึ่งข่าวให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ
คิวงานโคราชจ้ะเราจะแวะไปหา
ทีมงานโคราช
แม่นจ้ะ
คิวงานโคราช
เมื่อไหร่มี
มีมื้อใดมีพี่แต่
จัก
อันนี้เสียงหลวงปู่สุขนะครับ
เอกเบิ่ง อืม
เออ
คือลูกศิษย์หลวงปู่สุขอะ
มา มาก็มาเด้อ
วิดีโอคอลหาอุ๋งอิงก็คือ
แล้วถามหลวงปู่แม่นบ่
พ่ออาชิตะ
แม่น
จะมาก็มาเด้อ
หลวงปู่เป็นจั่งใดแหน่จ้า
นะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามอีกหนึ่งข่าว
หลานถามว่าปู่เป็นจังไดแน่จ้า
เดี๋ยวอิมไปฟังก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูอีกหนึ่งข่าวนะครับ
ก็คิดถึงนี่
อืม โอ้ คิดฮอด
หลวงปู่สุขคิดถึงอุ๋งอิงนะครับโหน่ารักมาก เกจิอาจารย์ชื่อดังนะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิมข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ